ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ วันนี้นะคะเราจะเข้าสู่เรื่องแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบทั่วไปนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ General Cell Model นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงนะคะการหมุนเวียนอากาศแบบเซลล์เดียวนะคะ ถ้า ยังเกิดข้อสงสัยหรือว่าอยากจะทบทวนเพิ่มเติมก็ไปดูคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมุนเวียนอากาศแบบทั่วไปเป็นยังไงนะคะ จะเป็นแบบจำลองเสมือนจริงก็คือว่าจะแบ่งแถบอากาศแบบ ปัจจุบันนี้แบบสภาพอากาศจริงของโลกนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหารายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะ อ่านะคะสำหรับแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบทั่วไปนะคะ แนวคิดนะคะสำหรับแบบจำลองนี้นะคะก็คือว่าเอ่อโลกจะต้องมีการหมุน ซึ่งปัจจุบันก็มีการหมุนรอบตัวเองใช่ไหมนะคะพอโลกมีการหมุนนะคะมีแรงแรงหนึ่งเกิดขึ้น มีแรงแรงหนึ่งกระทำก็คือแรงคอริออลิสเกิดขึ้นนะคะแรงคอริออลิสเนี่ยกระทำอะไรกระทำก็คือทำให้อากาศน่ะมีการเคลื่อนที่เบนจากทิศทางเดิม ต่อไปนะคะทบทวนการหมุนของโลกนะคะอันนี้เสริมความรู้ให้การหมุนของโลกนะคะโดยโลกจะหมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกหรือว่าถ้าเราเทียบกับเข็มนาฬิกาก็จะมีทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะจากทิศตะวันตกหมุนไปทางทิศตะวันออกนะคะโดยที่ หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบจะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำให้มีกลางวันกับกลางคืนเกิดขึ้นนะคะ การแบ่งการหมุนเวียนอากาศจึงสามารถแบ่งได้สามส่วนนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าสามส่วนนี้เป็นยังไงอ่ะก่อนที่จะไปดูสามส่วนนะคะบางคนอาจจะเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับแรงคอริออลิสว่าคืออะไรกันแน่ทบทวนแรงคอริออลิสนะคะ เป็นแรงเสมือนเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองนะคะสัมพันธ์กับอะไรสัมพันธ์กับละติจูดนะคะละติจูดว่าเออเส้นศูนย์สูตรเป็นยังไงนะคะที่ละติจูดสามสิบ หกสิบ เก้าสิบ องศาเป็นยังไงนะคะสัมพันธ์กับละติจูดความสูงด้วยนะคะแล้วก็สัมพันธ์กับอัตราเร็ว ในการหมุนของโลกด้วยนะคะต่อไปนะคะแรงคอริออลิสเนี่ยจะทำมุมตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของอากาศเสมอทำมุมตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของอากาศเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะคะนักเรียนจะเห็นนะคะว่าถ้าเป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้นะคะเส้นสีฟ้าตรงนี้ภาพแรกนะคะอันนี้จะเป็นแนวเดิม ถ้าโลกไม่มีการหมุนไม่มีการหมุนรอบตัวเองเนี่ย การเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะหรือว่าการเคลื่อนที่ของอากาศก็จะเคลื่อนตรงๆอย่างเส้นเส้นสีฟ้าใช่ไหมอ่าแต่เนื่องจากว่ามีแรงคอริออลิสเพราะว่าโลกมีการหมุนรอบตัวเองนะคะแรงคอริออลิสจะกระทำกับอากาศนะคะในทิศตั้งฉาก ดูลูกศรนะคะ ในทิศตั้งฉากก็คือมีการกระทำเกิดขึ้นทำให้อากาศเบนออกจากทิศทางเดิมคือจากสีฟ้าไปเป็นเส้นสีดำนี่คือการเบนจากทิศทางเดิมนะคะอ่ะ คราวนี้รายละเอียดนะคะ บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ แรงคอริออลิสนะคะ จะมีค่าน้อยมากก็คือเป็นศูนย์เลยนะคะ ตรงเส้นศูนย์สูตรพอดีแล้วค่าจะมากขึ้นเมื่ออะไร ค่ามากขึ้นเมื่อละติจูดสูงขึ้น และยิ่งสูงขึ้นไปบริเวณขั้วโลกนะคะ แรงคอริออลิสก็จะมีค่ามากขึ้น ตามไปด้วยนะคะ แสดงว่าใกล้ ขั้วโลกเนี่ยแรงคอริออลิสจะ ดันทำให้อากาศเบนได้มากขึ้น นะคะอ่ะต่อไปนะคะ concept นี้ต้องได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแบบจำลองก็คือจะต้องทราบว่า ถ้าเป็นอากาศนะคะ การหมุนเวียนอากาศหรือลมในซีกโลกเหนือเนี่ย นะคะ เนื่องจากนะคะโลกหมุนรอบตัวเองเนาะจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะคะ แสดงว่าถ้าเราอยู่บริเวณซีกโลกเหนือนะคะ ลมเนี่ยจะมีการเบนไปทางขวามือ นะคะ ไปทางขวา อ่าถ้าเราใช้มือเป็นเกณฑ์ก็คือไปทางขวามือนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเราไปอยู่ในซีกโลกใต้นะคะ ซีกโลกใต้นะคะ ลมจะมีทิศการเบนไปทางซ้าย อ่าจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพ นะคะ เปลี่ยนสีปากกานิดนึงจะได้ชัดเจนนะคะ อ่า ซีกโลกเหนือนะคะ เรานับจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปนะคะ ขึ้นไป อันนี้คือซีกโลกเหนือ ลองมาดูนะว่า แรงคอริออลิสส่งผลให้อากาศนะคะ มีการเบนไปทางขวามือจริงไหมในซีกโลกเหนือดูนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นจุดเริ่มนะคะ จุดเริ่มนะคะ ก็เบนขวาแบบนี้ นี่คือเบนขวา นักเรียนลองเทียบกับแขนตัวเองนะฝั่งขวามือนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้านี่คือจุดเริ่มนะคะ ก็จะเบนขวาเช่นกัน นี่ก็คือทางขวา นะคะ นี่คือจุดเริ่มนะคะ ก็เบนขวาแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เบนเบนขวาเช่นกันนะคะ แบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ มาดูซีกโลกใต้ ซีกโลกใต้ฝั่งนี้นะคะ ลงมานะคะ เบนซ้าย ก็คือนี่เบนซ้าย นะคะ เบนซ้าย ถ้าเทียบกับซ้ายมือนะคะ เบนซ้ายนะคะ และอันนี้ก็เบนซ้าย นี่คือแรงคอริออลิสที่ส่งผลต่อการเบนของอากาศบนโลกนะคะ อย่าลืมนะคะ concept นะคะ ถ้าซีกโลกเหนือเบนขวา ถ้าซีกโลกใต้เบนซ้าย ต่อไปนะคะ คราวนี้เรามาแบ่งนะคะ แบ่ง แบ่งเขตอากาศ นะคะ ตามละติจูดต่างๆนะคะ ถ้าภาพอันนี้นะคะ วงกลมสีฟ้าเนี่ยเป็นภาพจำลอง โลกนะคะ ตรงกลางกึ่งกลางของวงกลมก็จะเป็นเส้นศูนย์สูตรบริเวณละติจูดศูนย์องศา นะคะ สูงขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นละติจูดสามสิบองศา นะ ถ้าอันนี้เป็นขั้วโลกเหนือ อันนี้ก็สามสิบองศาเหนือ อันนี้หกสิบองศาเหนือนะคะ และตรงบริเวณ ใจกลางเลยตรงขั้วโลก อันนี้ก็คือเก้าสิบองศาเหนือ นะคะ ซีกโลกใต้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าตรง เป็นบริเวณที่มีความห่างเท่าๆกันตรงนี้ก็สามสิบองศาใต้นะคะ ความห่างเท่าๆกันอีกนะคะ ก็หกสิบองศาใต้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณขั้วโลกอันนี้ก็เก้าสิบองศา ใต้ นี่ก็คือบริเวณเส้นละติจูด ทำไม ทำไมต้องแบ่งแบบนี้ เพราะว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นศูนย์สูตร สามสิบ หกสิบ หรือ เก้าสิบ องศา อันนี้นะคะ จะเป็นบริเวณที่มีลมเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป็นรอยต่อนะคะ เป็นช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงลมนะคะ อ่ะ เราไปดู นี่นะคะ ก็จะแบ่งนะคะ เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม แบบนี้นะคะ ซีกโลกใต้ก็เช่นกันเนาะ ซีกโลกใต้ก็จะเป็นส่วนที่หนึ่ง สอง สาม ลงมานะคะ แบบนี้ อ่ะ นี่ก็คือส่วนที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ ภาพนี้อะไร ภาพนี้นะคะ มาแล้วจะเห็นลูกศรเต็มไปหมด มีการแบ่งเต็มไปหมด อันนี้แสดงให้เห็นว่า ลมจะเคลื่อนที่ยังไงก็เป็นไปตามลูกศรนะคะ เป็นไปตามแบบจำลองภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งก่อน อันนี้ทวนอีกรอบนะคะ บริเวณเส้นศูนย์สูตรที่ละติจูดศูนย์องศา แล้วก็เหนือขึ้นไปก็จะเป็นละติจูดสามสิบองศา ละติจูดหกสิบองศานะคะ อ่ะ ตรงบริเวณระหว่างนะคะ ระหว่างเส้นศูนย์สูตรกับละติจูดสามสิบองศาตรงนี้นะคะ เอ่อ เราจะเรียกว่า Hadley Cell นะคะ ทับศัพท์ไปเลยว่า Hadley Cell นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมารู้ว่า Hadley Cell เอ๊ะ มันเป็นแถบที่มีสภาพอากาศยังไงนะคะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ที่ระหว่างละติจูดสามสิบองศาถึงหกสิบองศานะคะ ตรงนี้จะเรียกว่า Ferrel Cell นะคะ สุดท้ายนะคะ ระหว่าง หกสิบ องศาถึง ตรงบริเวณขั้วโลก อันนี้คือ เก้าสิบ องศานะคะ จะเรียกว่า Polar Cell นะคะ แบ่งเป็น สาม ส่วน สาม เซลล์ เซลล์อะไร เซลล์การหมุนเวียน หมุนเวียนอากาศนั่นเองนะคะ สาม ส่วนแบบนี้ ซีกโลกใต้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นบริเวณตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ Hadley นะคะ ตรงนี้ Ferrel นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็น Polar Cell เช่นกันนะคะ ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยว redo หรือปรับ ความช้าความเร็วได้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูแถบอากาศนะคะ การหมุนเวียนในแถบ Hadley Cell มันก็คือการหมุนเวียนในแถบเขตร้อน หรืออาจจะเรียกว่าแถบเส้นศูนย์สูตรก็ได้นะคะ ส่วนการหมุนเวียน Ferrel Cell นะคะ มันก็คือการหมุนเวียนแถบละติจูดกลางใช่ไหมละติจูดกลางๆก็คือ สามสิบหกสิบ นะคะ หรือเรียกตามสภาพอากาศว่าแถบ อบอุ่นก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ การหมุนเวียนแถบ ขั้วโลกนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างละติจูด หกสิบถึงเก้าสิบ นะคะ Polar Cell นั่นเองใช่ไหมหรือบางทีเราไม่เรียกแถบขั้วโลกก็ได้ เราเรียกตามสภาพอากาศว่าเป็นแถบหนาวก็ได้ แถบหนาวเย็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า สำหรับซีกโลกใต้เป็นไงนะคะ ซีกโลกใต้ก็เหมือนกันนะคะ บริเวณละติจูด เดียวกันนะคะ ก็จะเป็นแถบอากาศที่เป็นไงกัน ก็จะเป็นแถบอากาศที่เหมือนกันด้วยนะคะแน่นะคะ เหนือกับใต้นะคะ เขตร้อนก็ร้อนเหมือนกันนะคะละติจูดศูนย์ถึงสามสิบองศานะคะละติจูดกลางอบอุ่นนะคะ ก็บริเวณเดียวกันเลยนะคะ สามสิบถึงหกสิบองศา แล้วก็ หกสิบถึงเก้าสิบ ก็จะเป็นเขตหนาวหรือขั้วโลกนั่นเองนะคะ อ้าว ปึ๊บ คราวนี้เรารู้จักเขตรู้จักแถบอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ เราจะไปดูลม อืม เราจะไปดูลมแล้วนะ อันนี้นะคะ ก็ขอเปลี่ยนสีปากกาแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะ บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ เป็นยังไงเส้นศูนย์สูตรร้อนอุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูงความกดอากาศจะต้องต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแทนตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรเป็นตัว L นะคะ เป็นตัว L แบบนี้ ต่อไปถ้าเป็นขั้วโลกล่ะ ขั้วโลกนะคะ นี่นะคะ ขั้วโลกเราจะแทนเป็นตัว H เพราะอะไร เป็นตัว H เพราะว่าอุณหภูมิต่ำความกดอากาศสูงนั่นเอง อ่า เราแทนสองบริเวณแล้วนะ เหลือละติจูดสามสิบกับหกสิบนะคะ เรามาดูละติจูดสามสิบ ถ้าเปรียบเทียบกับเส้นศูนย์สูตรเป็นไง เปรียบเทียบกับเส้นศูนย์สูตรเนี่ยละติจูดสามสิบก็จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยนะคะไม่ร้อนเท่าเส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิต่ำก็ความกดอากาศสูงก็แทนตรงนี้เป็นตัว H นะคะ เช่นกันนะคะซีกโลกใต้ตรงนี้ก็เหมือนกันละติจูดสามสิบก็เป็นตัว H นะคะ สุดท้ายสุดท้ายนะคะ สุดท้ายละติจูดหกสิบถ้าเทียบกับขั้วโลกนะคะ มันจะอุณหภูมิสูงกว่านะคะ ก็จะเป็นตัว L อุณหภูมิสูงความกดอากาศต่ำนะคะ แล้วก็ซีกโลกใต้ก็เป็นตัว L เช่นกันนะคะ อันนี้ concept นี้ต้องได้ก่อนนะคะ concept นี้ต้องได้ก่อน แล้วก็อย่าลืมว่า อากาศจะต้องเคลื่อนที่จาก H ไปยัง L เสมอ เพราะอากาศจะเคลื่อนจากบริเวณอุณหภูมิต่ำไปสูง หรือความกดอากาศสูงไปต่ำนั่นเองนะคะ พอทราบอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่ทราบจากสไลด์ก่อนๆก็คือทราบว่าอะไรอีก ทราบว่าถ้าเป็นซีกโลกเหนือ นะคะ ด้วยแรงคอริออลิสเนาะจะทำให้อากาศเบนไปขวามือ ซีกโลกใต้อากาศจะเบนซ้ายมือนะคะ เรามาดูเลยนะคะ อากาศจะเคลื่อนจากตัว H ไปตัว L ซีกโลกเหนือนะ ตรงนี้จะเบนขวามือ นักเรียนลองเปรียบเทียบนะ จุดเริ่มนะคะ ให้มันไป ไปทางขวามือแบบนี้ อ่า ขวามือคืออะไร นักเรียนลอง ลองทำมือจากตัว H อย่างเงี้ยนะคะ ไปยังตัว L นะคะ แล้วก็โค้ง ทำไมต้องโค้ง เพราะว่ามันเบนเนื่องจากการหมุนของโลกนะคะ อากาศจะไม่เคลื่อนที่ตรง ส่วนถ้าเป็นตรงบริเวณนี้ล่ะ ตรงบริเวณนี้ตัว H ไปตัว L เหมือนกันซีกโลกใต้ แต่เบนซ้าย มันก็จะโค้งมาทางซ้าย แบบนี้ นี่นะคะ ต่อไปอะไร ต่อไปนะคะ มาดูตรง เฟอร์เรลเซล เฟอร์เรลนะคะ ซีกโลกเหนือ เฟอร์เรลเคลื่อนยังไง ซีกโลกเหนือต้องเคลื่อนทางขวา แต่ดูตัว H นะคะ ไปตัว L ขวามือก็จะต้องโค้งไปแบบนี้ อ่า จะเห็นว่า H อยู่นี่ L อยู่นี่ ไม่เหมือนกับเส้นศูนย์ศูนย์นะ H กับ L ก็สลับกันใช่ไหมคะ ก็เลยมีการโค้งแบบนี้นะคะ ซีกโลกใต้เหมือนกันไหม เหมือนค่ะ เหมือนค่ะ แต่ว่าต้องเบนไปทางซ้ายก็คือจากอากาศเคลื่อนจาก H ไป L แล้วก็เบนซ้ายมือ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สุดท้ายส่วนของขั้วโลกนะคะ อากาศเคลื่อนจาก H ไป L ถ้าซีกโลกเหนือก็เบนขวา ถ้าซีกโลกใต้ก็เบนซ้าย อ่า มันก็เลยเป็นที่มาของเป็นไงการขีดเส้นสีม่วง เพื่อแสดงการหมุนเวียนของอากาศนะคะ ทำไมสีม่วงเส้นต้องเยอะขนาดนี้ เพื่อให้เห็นว่าการหมุนเวียนอากาศในโลกนะมันมีการหมุนเวียนแบบกระจายโดยทั่วไป ใช่ไหม ไม่ใช่กระจุกอยู่แค่หย่อมใดหย่อมหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวขอเคลียร์สไลด์ ลบหมึก แล้วก็เปลี่ยนสีปากกานะคะ คราวนี้ยังไงต่อ ยังไงต่อ ถ้าอย่างเช่นตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ อากาศเคลื่อนจากตัว H ไป L เบนขวามือแบบนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามัน มันมีการเบน ลมนะคะ เราจะเรียก ลมจากทิศทางที่มา ทิศทางที่มาก็คือปลายลูกศร เนี่ย ตรงนี้ไปยัง หัวลูกศรคือทิศทางที่ไปใช่ไหม เราจะเรียกชื่อลมจากทิศทางที่มานะคะ ซึ่งมันมาจากทิศไหน นะคะ ฝั่งนี้เราให้เป็นทิศตะวันตกนะคะ ฝั่งนี้ให้เป็นทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นถ้ามันไปแบบนี้ ก็คือมันกำลังมาจากตะวันออกไปตะวันตกนะคะ เนี่ยเฉียงแบบเนี้ยจากตะวันออกไปตะวันตกนะคะ เราจะเรียกลมอันนี้ว่าลมตะวันออก อ่ะ มันก็เลยเป็นไง นี่นะคะ แถบนี้เป็นลมตะวันออก เพราะมันไปลูกศรไปตะวันตกใช่ไหม ไปตะวันตกนะคะ แต่ที่มามันมาจากตะวันออกนะคะ ก็เรียกว่าลมตะวันออก ส่วนอันนี้เฟอร์เรลเนี่ยเราจะเรียกว่าลมตะวันตกนะคะ เพราะปลายลูกศรมันมาจากตะวันตกนะคะ แล้วก็หัวลูกศรมันไปตะวันออกนะอ่าเรียกว่าลมตะวันตกสุดท้าย polar นะคะ เรียกว่าลมตะวันออก ก็ให้ดูที่หัวแล้วก็ปลายลูกศรเปรียบเทียบกันนะคะอืมสรุปอีกทีนะคะ การหมุนเวียนอากาศนะคะ ก็แบ่งเป็น สาม ส่วนเนาะ Hadley Cell นะคะ ก็จะเป็นแถบอะไร แถบศูนย์สูตรเขตร้อนนะคะ ก็จะมีลมตะวันออกนะคะ Ferrel นะคะ Ferrel นี่คือแถบอบอุ่นละติจูดกลาง ก็จะเป็นลมตะวันตกนะคะ สุดท้าย polar polar เป็นไง ก็เป็นแถบขั้วโลกเขตหนาวนะคะ ก็จะเป็นลมตะวันออกนะคะ ก็จะเป็นอย่างภาพกราฟิกแอนิเมชันนี่เป็นไง เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีการเคลื่อนหมุนวน เคลื่อนหมุนวน หมุนวนอย่างนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพเคลื่อนไหวอันนี้จะเห็นทั้งการเคลื่อนแนวราบตรงนี้กับแนวดิ่งนะคะ นี่คือแนวดิ่งนะ ถ้าถ้าตรงบริเวณตัว L อากาศจะลอยใช่ไหม ถ้าบริเวณตัว H นะคะ อากาศก็จะจมกลับลงมา แล้วก็ลอยขึ้นไปใหม่ จมกลับลงมาลอยขึ้นไปใหม่แบบนี้ อ่า นี่นะคะ ถ้าไม่ทันนะคะ นักเรียนย้อนกลับดู stop หรือว่ารีความเร็วช้าเร็วอะไรก็ได้นะคะ นี่เป็นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าอันที่แล้วนะคะที่เราเรียนแบบเซลล์เดียวเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนแบบนี้ แต่ว่าแบบจำลองนี้แบบทั่วไปนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนมีการหมุนเวียน เพราะว่ามันมีแรงคอริออลิสมีการหมุนรอบตัวเองของโลกเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สภาพอากาศแต่ละละติจูดมันก็มีสภาพอากาศที่แตกต่างกัน มันก็นำมาซึ่งการหมุนเวียนที่สลับไปสลับมาเนาะ เดี๋ยวก็ลมตะวันออกลมตะวันตกแบบนี้ แล้วก็มีการเบนซ้ายเบนขวาด้วยนะคะ ก็จบแล้วสำหรับแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบทั่วไปนะคะ ก็ให้นักเรียนวนดูย้อนกลับดูได้นะคะ เรื่อยๆ สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ